ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก เริ่มการแข่งขัน JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง คราวนี้จางจิ้วเซี่ยวใช้เวลานานกว่าคราวก่อนเขาลืมตาขึ้นเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกประกายคมปรับสะท้อนในดวงตาของเขา เป็นอย่างไรบ้างจางเซเวียนถาม ท่านอาจารย์ผมทำความเข้าใจเทคนิควอนยุทธจนถึงระดับเซียนขั้นเจ็ดพื้นที่ลวงตาขั้นสูงสุดได้แล้วเชื่อว่าคงใช้เวลาไม่นานหากเริ่มฝึกฝนวอนยุทธตั้งแต่ตอนนี้จางจิ้วซีเยาวตอบอย่างตื่นเต้น แม้คลังตรวจสอบเลือดจะมอบเวลาถึงหนึ่งปีให้กับนักรบโดยที่เวลาของโลกภายนอกหมดไปเพียงหนึ่งเดือนแต่การบิดเบี้ยวของเวลาก็เกิดขึ้นเฉพาะกับสติสัมปชัญญะของผู้นั้นหมายความว่าแท้ที่จริงแล้วเวลาไม่ได้ช้าลง ดังนั้นถึงจางจิ้วเซี่ยวจะสามารถทำความเข้าใจวอนยุทธขั้นสุดยอดการควบคุมและพื้นที่ลวงตาได้โดยใช้เวลาที่ช้าลงสิบสองเท่า แต่อันที่จริงระดับวอนยุทธของเขาก็ยังไม่เปลี่ยนเขายังเป็นนักรบสุดยอดการควบคุมขั้นต้นอยู่เหมือนเมื่อครั้งที่ก้าวเข้ามาในคลังตรวจสอบเลือด แต่เพราะได้ทำความเข้าใจกับเทคนิควอนยุทธแล้วเขาก็จะยกระดับวอนยุทธได้อย่างรวดเร็วหากตั้งต้นฝึกฝนตั้งแต่เดี๋ยวนี้ ก็เพราะวิธีนี้เหล่าทายาทตระกูลจางจึงมีประสิทธิภาพการต่อสู้เหนือชั้นกว่าเหล่าอัจฉริยะของตระกูลอื่น จางเซเวียนมองท้องฟ้าและหลังจากตรวจสอบเวลาเขาก็ขมวดคิ้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้วการแข่งขันคงจะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้ไม่มีเวลาให้คุณฝึกฝนวอนยุทธหรอกเราต้องมุ่งหน้าไปที่นั่นแล้วหลักขณะที่เดินทางไปคุณถือหินวิเศษขั้นสูงสุดที่ผมให้ไว้และฝึกฝนวอนยุทธไปด้วยก็แล้วกันอย่างน้อยที่สุดพยายามฝ่าด่านวอนยุทธให้ได้ก่อนที่การแข่งขันจะเริ่ม ถ้าจางจิ้วเซี่ยวทำความเข้าใจวอนยุทธได้เร็วกว่านี้พวกเขาก็คงจะทำอะไรได้ทันเวลาแต่ดูเหมือนความคาดหวังของจางเซเวียนจะสูงเกินไป ตอนนี้พวกเขาไม่มีเวลาคิดเรื่องไร้สาระเรื่องอื่นๆดูเหมือนสิ่งเดียวที่จะทำได้ก็คือจางจิ้วเซี่ยวต้องยกระดับวอนยุทธให้ได้มากที่สุดระหว่างที่เดินทางไป เข้าใจแล้วรู้ดีว่าไม่มีเวลาจะเสียจางจิ้วเซี่ยวพยักหน้าเขากำหินวิเศษขั้นสูงสุดก้อนหนึ่งไว้แน่นแล้วซึมซับพลังจิตวิญญาณที่อยู่ในนั้นอย่างรวดเร็วขณะรีบตามหลังท่านอาจารย์ของเขาไป สถานที่จัดการแข่งขันคือสนามดวลของตระกูลจางแต่ท่านอาจารย์คนนอกถูกห้ามไม่ให้เข้าไปในพื้นที่การดวลเพราะฉะนั้นผมเกรงว่าคุณจะเข้าไปไม่ได้จางจิ้วเซี่ยวพูดอย่างลังเลหลังจากที่ออกจากคลังตรวจสอบเลือดมาแล้ว แม้แต่คนนอกก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าชมการแข่งขันภายในครั้งนี้จึงออกจะน่าสงสัยว่าท่านอาจารย์ของเขาจะเข้าไปได้หรือไม่ แล้วสมาชิกตระกูลจางได้รับอนุญาตให้พาลูกอนน้องเข้าไปหรือเปล่าจางเซเวียนถามพร้อมกับขมวดคิ้ว ได้แน่นอนการได้รับบาดเจ็บเป็นเรื่องธรรมดาในการดวลดังนั้นพวกเขาจึงต้องพาใครสักคนเข้าไปเพื่อช่วยดูแลจางจิ้วเซี่ยวพยักหน้า ดีเลยถ้าอย่างนั้นผมจะปลอมตัวเป็นลูกน้องของคุณและเข้าสู่สนามดวลไปพร้อมกับคุณด้วยจางเซเวียนพูด ทำแบบนั้นไม่ได้คุณเป็นอาจารย์ของผมนะผมจะปฏิบัติตัวต่อคุณเหมือนเป็นลูกน้องได้อย่างไรทำแบบนั้นมันจางจิ้วเซี่ยวถึงกับจนปัญญา เป็นเรื่องเลวร้ายมากสำหรับเขาที่จะปฏิบัติตัวต่ออาจารย์เหมือนกับเป็นลูกน้องไม่มีทางที่เขาจะทำอะไรไร้มารยาทแบบนั้น ถึงคุณจะทำความเข้าใจเทคนิควอนยุทธหลายรอบแล้วแต่ก็มีโอกาสที่คุณจะพลาดพลั้งทำอะไรผิดแผนอยู่ดีเพื่อความปลอดภัยคุณควรจะมีผมคอยชี้แนะอยู่ใกล้ๆจางเซเวียนพูด จางจิ้วซีเยาวอาจทำความเข้าใจเทคนิควอนยุทธของเคล็ดวิชาเทียบฟ้าแบบเรียบง่ายในขั้นพื้นที่ลวงตาขั้นสูงสุดได้แล้วก็จริง แต่ก็ยังมีข้อปฏิบัติอีกหลายข้อที่จะต้องเผชิญในการฝึกฝนวอนยุทธเพื่อให้มั่นใจไว้ก่อนจึงดีกว่าหากจางเซเวียนจะอยู่ใกล้ๆเพื่อคอยให้คำชี้แนะและจัดการทุกอย่างให้ดำเนินไปด้วยดี ผมเข้าใจแล้วเมื่อเข้าใจเจตนาของอาจารย์จางจิ้วเซี่ยวลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้ารับ อือร่างของจางเซเวียนกระตุกเล็กน้อยไม่ช้าเขาก็เปลี่ยนสภาพตัวเองโดยกลายร่างเป็นชายชราผิวเหลืองคนหนึ่ง ถึงเขาจะมีศิลปะการปลอมตัวอันแนบเนียนอย่างน่าทึ่งแต่ก็มีผู้เชี่ยวชาญอยู่มากมายในตระกูลจางหากเขาปลอมตัวเป็นลูกน้องอย่างน้อยที่สุดก็จะไม่มีใครให้ความสนใจมากนัก แต่ในทางกลับกันถ้าเขาปลอมตัวเป็นจางจิ้วเซี่ยวและเข้าร่วมการดวลแทนก็มีโอกาสสูงที่จะถูกเปิดโปง ถ้าการปลอมตัวเป็นใครสักคนหนึ่งของตระกูลนักปราชญ์หมายเลขหนึ่งมันง่ายดายขนาดนั้นทั้งตระกูลก็คงล่มสลายไปนานแล้ว เพราะเหตุผลนี้จางเซเวียนจึงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องยกระดับวอนยุทธให้จางจิ้วซีเยาวอและเป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังแทน ส่วนจางจิ้วเซี่ยวเมื่อเห็นว่าตัวเองก็แทบจำไม่ได้ว่านี่คือจางเซเวียนปลอมตัวมาก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกจากนั้นก็รีบนำทางเข้าสู่สนามดวล จางจิ้วเซี่ยวจะดีที่สุดหากไม่ใช้สายเลือดของคุณในการแข่งขันครั้งนี้เพราะไม่อย่างนั้นจะอธิบายได้ยากว่าระดับความบริสุทธิ์ของสายเลือดของคุณเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างไรจางเซเวียนสั่งการ หากมีใครรู้ว่ามีวิธีการยกระดับสายเลือดโดยใช้วิธีพิเศษได้เหล่าตระกูลนักปราชญ์ของทวีปแห่งปรมาจารย์จะต้องคลุ้มคลั่งกันไปหมดแน่ และถ้าเกิดเหตุแบบนั้นก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ ถึงอย่างไรนี่ก็เป็นแค่การแข่งขันภายในคงไม่ถึงขั้นที่เขาจะต้องใช้ความสามารถของสายเลือด วางใจได้เลยท่านอาจารย์จางจิ้วเซี่ยวเข้าใจความหมายที่อยู่เบื้องหลังคำพูดนั้นเขาพยักหน้ารับอย่างเคร่งขรึม สนามดวลของตระกูลจางคลาคล่ำไปด้วยเหล่าสมาชิกรุ่นเยาว์ผู้ปราดเปรื่อง ผู้อาวุโสที่หนึ่งนั่งอยู่บนที่นั่งสูงสุดเขาเฝ้ามองสีหน้ากระตือรือร้นและมั่นใจของหลากหลายใบหน้าที่อยู่ด้านล่าง จากนั้นก็พยักหน้าด้วยอาการยอมรับ โดยทั่วไปตระกูลส่วนใหญ่มีแนวโน้มที่จะเสื่อมลงตามกาลเวลาไม่ว่าจะเป็นความเก่งกาจที่ลดลงหรือความหลงตัวเองที่เพิ่มขึ้นของคนรุ่นหลังแต่หลังจากที่มีมรดกตกทอดเนิ่นนานนับหมื่นปีและเหล่าทายาทของตระกูลจางออกจะทำอะไรตามใจตัวเองไปบ้างแต่พวกเขาส่วนใหญ่ก็มีแนวโน้มที่จะแข็งแกร่งขึ้น ก็เพราะสิ่งนี้ที่ทำให้ตระกูลจางยังคงเป็นตระกูลหมายเลขหนึ่งมาได้ตลอดระยะเวลาอันยาวนานไม่มีใครสามารถแย่งชิงตำแหน่งไปจากพวกเขาได้ ในการแข่งขันครั้งนี้เราจะไม่แข่งขันกันในด้านอาชีพรองรับหรือความสามารถอื่นๆแต่จะแข่งกันในประสิทธิภาพการต่อสู้ล้วนๆผู้ที่เชื่อมั่นว่าตัวเองมีความแข็งแกร่งมากพอที่จะเข้าท้าทายในการดวลให้ก้าวออกมาส่วนผู้ที่ไม่มั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองก็ถอยกลับไปเสีย พวกคุณทุกคนสามารถใช้วิธีใดก็ได้แต่หากเราพบว่าใครใช้สิ่งที่เป็นของต้องห้ามของสภาปรมาจารย์อย่างเช่นยาพิษหรืออะไรทำนองนั้นไม่เพียงแต่คุณจะถูกขับออกจากการแข่งขันอย่าคาดหวังด้วยว่าผมจะปล่อยให้คุณกลับไปง่ายๆเสียงของผู้อาวุโสดังสนั่นไปทั่วทั้งสนามดวลขณะที่เขาจ้องมองใบหน้ามากมายที่อยู่ด้านล่าง ขอรับฝูงชนด้านล่างตอบเสียงดังลั่น ในการแข่งขันครั้งนี้วิถีทางต่างๆของอาชีพรองรับถือเป็นการแข่งขันที่ชอบธรรมหมายความว่าผู้เข้าแข่งขันสามารถใช้ทั้งบทเพลงบรรเลงปีศาจความสามารถตามแบบของนักออกแบบสวรรค์สร้างนักฝึกอสูรหรืออะไรทำนองนั้นได้ทั้งหมดส่วนยาพิษและสิ่งต้องห้ามตามข้อกำหนดของสภาปรมาจารย์ก็เป็นข้อห้ามของการแข่งขันอย่างที่รู้กันอยู่แล้ว เอาล่ะผมขอประกาศเริ่มการแข่งขัน ฝึก เมื่อคำพูดนั้นจบลงสังเวียนทั้งแปดที่อยู่ในสนามดวลก็พลันมีชีวิตขึ้นมาเหล่าทายาทของตระกูลจางที่เป็นคู่แข่งขันในรอบแรกพากันขึ้นไปบนสังเวียน สังเวียนดีการดวลที่สี่จางหลิงชิงกับจางจิ้วเซี่ยว หลังจากการดวลสามนัดผ่านไปผู้อาวุโสที่ดูแลการดวลก็ตะโกนท่ามกลางฝูงชน ฝึก จางหลิงชิงกระโจนขึ้นสู่สังเวียนและขับเคลื่อนพลังปราณเผยวรยุทธ์ระดับเซียนขั้นหกสุดยอดการควบคุมขั้นสูงสุด แม้เขาจะเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวสาขาของตระกูลจางไม่อาจเข้าถึงทรัพยากรที่มีคุณภาพแต่ก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าจางจิ้วเซี่ยว จางจิ้วเซี่ยวอยู่ไหนล่ะไม่กล้าเผชิญหน้ากับการดวลหรือจางหลิงชิงมองไปรอบๆหลังจากที่หาจางจิ้วเซี่ยวไม่เจอ เขาได้สืบประวัติคู่ต่อสู้มาล่วงหน้าแล้วอีกฝ่ายเป็นเพียงทายาทของครอบครัวสาขาที่ได้เข้าเรียนในปูชนียสถานนักปราชญ์เพราะความโชคดีอะไรสักอย่างด้วยเหตุนี้จึงเอาชนะใจผู้อาวุโสได้และได้รับคำเชิญให้เข้าสู่การประชุมประจำตระกูลถ้าเป็นด้วยตัวตนของเขาเองหลักก็คงไม่ได้รับอนุญาตให้ก้าวผ่านประตูด้วยซ้ำดังนั้นในความเห็นของเขาการดวลครั้งนี้ก็เหมือนโชว์อย่างหนึ่งเขาคงจะเอาชนะได้สบายโดยไม่มีปัญหาอะไร ผมรู้ว่าจางจิ้วเซี่ยวเป็นใครเขาเป็นแค่นักรบการละทิ้งช่องว่างขั้นสูงสุดเท่านั้นป่านนี้คงตัวสั่นด้วยความกลัวอยู่ที่ไหนสักแห่งเมื่อรู้ว่าต้องเผชิญหน้ากับหลิงชิงเลยไม่กล้าโผล่หน้าออกมา เขามาจากครอบครัวสาขาจะคาดหวังอะไรจากเขาล่ะ ผู้อาวุโสเฟิงเฉินผมว่าหมอนั่นคงไม่มาแล้วล่ะประกาศให้เขาแพ้เถอะ เห็นจางจิ้วเซี่ยวไม่ปรากฏตัวฝูงชนด้านล่างส่งเสียงเซ็งแซ่ อีกฝ่ายเป็นเพียงทายาทของครอบครัวสาขาต่อให้ปรากฏตัวก็ไม่มีโอกาสที่จะยกระดับตัวเองได้อยู่ดีในเมื่อเป็นอย่างนั้นยอมรับความพ่ายแพ้เสียเลยดีกว่าที่จะมัวเสียเวลาอยู่ เพราะทายาทของครอบครัวสาขาจะมาเทียบชั้นกับสมาชิกหลักอย่างพวกเขาได้อย่างไรกัน ผมจะให้เวลาเขาหนึ่งเวลาน้ำชาหากหลังจากนั้นยังไม่ปรากฏตัวก็จะปรับแพ้ผู้อาวุโสเฟิงเฉินซึ่งเป็นผู้ดูแลการดวลพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบและโบกมือเพื่อให้ฝูงชนเงียบเสียง จะต้องมีผู้อาวุโสคนหนึ่งคอยดูแลในแต่ละสังเวียนเพื่อให้แน่ใจว่าการดวลจะเป็นไปอย่างยุติธรรม ถึงจางจิ้วเซี่ยวจะยังไม่ปรากฏตัวแต่ตามกฎจะต้องให้เวลาเขาอีกระยะหนึ่งก่อนที่จะปรับแพ้ ไม่มีประโยชน์หรอกเห็นเห็นกันอยู่แล้วว่าหมอนั่นคงหนีหางจุกตูดไปแล้ว นี่ก็ สองถึงสาม นาทีแล้วนะคุณจะร้อนรนทำไมอันที่จริงผมน่ะอยากให้เขาปรากฏตัวและเข้าท้าทายหลิงชิงคงจะสนุกแน่เวลาที่ได้เห็นเขาดิ้นรนต่อสู้อย่างสิ้นหวัง เหล่าสมาชิกตระกูลจางที่อยู่ด้านล่างสังเวียนพากันหัวเราะและเย้ยหยัน ลำดับขั้นในตระกูลจางนั้นทำให้พวกเขามีสถานภาพที่เหลื่อมล้ำกันตั้งแต่เกิดดังนั้นสำหรับพวกเขาพวกที่มาจากครอบครัวสาขาถือเป็นคนที่ไร้ค่าไม่สมควรแม้แต่จะพูดถึงด้วยซ้ำดูเหมือนเขาจะไม่มาแล้วจริงๆเวลาล่วงเลยไปไม่ช้าหนึ่งเวลาน้ำชาก็หมดลงเมื่อเห็นว่าไม่มีใครปรากฏตัวผู้อาวุโสเฟิงเฉินส่ายหน้าและประกาศในเมื่อจางจิ้วเซี่ยวไม่มาผมจะถือว่าเขา ขออภัยด้วยผมมาสาย ในตอนนั้นเองเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากกลางอากาศ จากนั้นร่างผอมสูงก็ร่อนลงมาและปรากฏตัวบนสังเวียน ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นัดแรก ตึ้งงง แรงกระแทกจากการร่อนลงสู่สังเวียนทำให้เกิดฝุ่นตลบเล็กน้อย จางจิ้วเซี่ยวปาดเหงื่อบนหน้าผากของเขา โชคดีที่ท่านอาจารย์บังคับให้รีบเดินทางมาไม่อย่างนั้นจะต้องไม่ทันเวลาอย่างแน่นอน เขามองลงไปที่ด้านล่างสังเวียนและเห็นชายวัยกลางคนซึ่งแท้ที่จริงแล้วเป็นท่านอาจารย์ของเขาปลอมตัวมากำลังยืนอยู่ในมุมที่ไม่เป็นจุดเด่นและยิ้มให้เขา จากนั้นเขาก็หันไปมองจางหลิงชิงขณะพูดว่าผมมาทันเวลาใช่ไหม คุณมาทันเวลาก็แล้วยังไงล่ะจางหลิงชิงส่ายหน้าอย่างดูถูกขณะชูนิ้วขึ้นมานิ้วหนึ่ง จางจิ้วเซี่ยวสะบัดหัวอย่างงงๆไม่แน่ใจว่าทีท่านั้นหมายถึงอะไร สำหรับคุณนะผมใช้กระบวนท่าเดียวก็เกินพอจางหลิงชิงประกาศอย่างวางมาดถึงระดับวรยุทธ์ของคุณจะเพิ่มขึ้นไปเป็นสุดยอดการควบคุมขั้นต้นแล้วก็ไม่มีความหมายอะไรกับผมทั้งนั้นขอให้ผมได้แสดงให้คุณเห็นถึงความแตกต่างระหว่างสมาชิกหลักของตระกูลจางกับพวกที่มาจากครอบครัวสาขาอย่างคุณหน่อยเถอะ หลังจากพูดคำนั้นจบจางหลิงชิงก็ก้าวออกไปเงาหกเงาปรากฏรอบตัวเขาในชั่วพริบตาเขาปัดฝ่ามือลงแล้วพละกำลังดุเดือดก็ระเบิดออกมา ดูเหมือนการโจมตีของเขาจะยังขาดทักษะและความแม่นยำแต่การใช้ฝ่ามือนั้นได้ปิดกั้นพื้นที่โดยรอบเอาไว้ทั้งหมดทำให้ไม่มีใครหลบหนีไปจากมันได้ น่าทึ่งจริงๆจางจิ้วเซี่ยวพยักหน้า สมกับที่เป็นสมาชิกของครอบครัวหลักจะประมาทเขาไม่ได้เลย หากเป็นนักรบสุดยอดการควบคุมขั้นต้นคนอื่นๆก็คงจะตื่นตระหนกในสถานการณ์แบบนี้แต่จางจิ้วเซี่ยวได้ทำความเข้าใจวรยุทธ์ระดับเซียนขั้นเจ็ดสูงสุดอย่างล้ำลึกแล้วเมื่อตอนที่อยู่ในคลังตรวจสอบเลือด อีกอย่างด้วยคำชี้แนะของจางเซเวียนทำให้ความเข้าใจในเทคนิคการต่อสู้ของเขาไม่ได้ด้อยกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับอัจฉริยะของตระกูลจางอย่างจางชุนจึงเป็นธรรมดาที่เขาจะไม่ตกหลุมพรางกับกระบวนท่าครั้งนี้ ดังนั้นจางจิ้วเซี่ยวจึงก้าวออกมาก้าวหนึ่งและหลบรัศมีการโจมตีของพลังฝ่ามือในเวลาเดียวกันเขาก็ยังกำหินวิเศษขั้นสูงสุดไว้ในมือซ้ายและซึมซับพลังจิตวิญญาณอย่างดุเดือดจากหินก้อนนั้น แม้ความเร็วในการหลบของเขาจะถือได้ว่าไม่เร็วนัก แต่ก็ทำให้การโจมตีของจางหลิงชิงและความพยายามที่จะเข้าซ้ำของอีกฝ่ายต้องสูญเปล่า ในอีกแง่หนึ่งก็คือกระบวนท่าแรกของจางหลิงชิงลงเอยด้วยความล้มเหลวทำอันตรายจางจิ้วเซี่ยวไม่ได้แม้แต่น้อยทั้งยังไม่บรรลุวัตถุประสงค์ในการต่อสู้ด้วย จางหลิงชิงคำรามผมขอยอมรับว่าคุณก็พอมีดีอยู่บ้างเหมือนกันแต่คงจะได้แค่นี้แหละ เขาไม่คิดว่าจะมีใครในครอบครัวสาขาที่สามารถหาจุดอ่อนในการโจมตีของเขาและหลบเลี่ยงมันได้จางหลิงชิงหน้าตาเคร่งเครียดเขาขยุ้มฝ่ามือเป็นรูปกรงเล็บและพุ่งเข้าโจมตีอีก ฟึบ จางจิ้วเซี่ยวรู้สึกว่าร่างของเขาถูกบ่วงพันธนาการไว้พละกำลังมหาศาลกำลังดึงร่างของเขาให้เข้าหาจางหลิงชิง ด้วยความเหลื่อมล้ำอย่างมากในพละกำลังของทั้งคู่จางจิ้วซีเยาวรู้ดีว่าเขาจะเสียเปรียบหากต้องสู้รบในระยะประชิดกับจางหลินชิง ดังนั้นจึงสูดหายใจลึกและดึงพลังจิตวิญญาณจากหินวิเศษขั้นสูงสุดในมือให้อยู่ในระดับความเข้มข้นสูงสุดก่อนจะคำรามเอาเลยฝ่าด่านวรยุทธ์ รังสีของจางจิ้วเซี่ยวระเบิดขึ้นสู่กลางหมู่เมฆจากนั้นพละกำลังของเขาก็เพิ่มสูงขึ้น ในชั่วพริบตาเขาทำลายด่านคอขวดของวรยุทธ์ขั้นสุดยอดการควบคุมขั้นต้นและฝ่าด่านไปสู่วรยุทธ์สุดยอดการควบคุมขั้นกลางได้สำเร็จ การฝ่าด่านวรยุทธ์ครั้งนี้ทำให้รังสีและประสิทธิภาพการต่อสู้ของเขาเพิ่มขึ้นเกือบสองเท่า ทำให้สามารถรับมือกับแรงที่จางหลิงชิงใช้ดึงเขาอยู่ได้ คุณฝ่าด่านวรยุทธ์ในตอนนี้ได้ด้วยหรือจางหลิงชิงตาโตด้วยความประหลาดใจ เขารู้ว่าจางจิ้วเซี่ยวเพิ่งได้เป็นนักรบสุดยอดการควบคุมขั้นต้นเมื่อไม่กี่วันก่อนเพราะฉะนั้นหมอนี่ก็น่าจะยังคงขัดเกลาวรยุทธ์อยู่แต่กลับมีพละกำลังมากพอที่จะฝ่าด่านวรยุทธ์ได้อีกครั้งในระหว่างการดวล แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะเขาเป็นนักรบสุดยอดการควบคุมขั้นกลางแล้วก็แล้วอย่างไรล่ะ ยังห่างไกลนักกับการจะไปถึงขั้นสูงสุด คุณไม่คิดว่ามันสายไปหน่อยหรือที่จะมาลับคมกันตอนนี้จางหลิงชิงคำรามเยาะขณะขับเคลื่อนพลังปราณในร่างกายอย่างดุเดือดทำให้ประสิทธิภาพการดึงของเขารุนแรงขึ้นอีก ครืดเดเด็ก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  เกิดรอยร้าวลึกบนผิวหน้าจางจิ้วซียัวรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะพ่ายแพ้ให้กับความแข็งแกร่งนั้นอีกครั้งร่างของเขาเริ่มจะถูกดึงไปตามทิศทางของจางหลิงชิง จางหลิงชิงเป็นนักรบสุดยอดการควบคุมขั้นสูงสุดมาหลายปีแล้วและคุ้นเคยดีกับเทคนิควรยุทธ์และความสามารถต่างๆดังนั้นกระบวนท่าของเขาจึงลื่นไหลปราศจากความติดขัดใดๆไม่เหมือนผู้ที่เพิ่งจะฝ่าด่านวรยุทธ์ได้สำเร็จใหม่ๆสายเกินไปคุณควรจะระมัดระวังคำพูดมากกว่านี้นะจางจิ้วซีเยาวเยาะและโยนหินวิเศษขั้นสูงสุดกลับเข้าไปในแหวนเก็บสมบัติก่อนจะกระทืบเท้าอย่างแรง เกิดหลุมขนาดใหญ่สองหลุมบนพื้นร่างของจางจิ้วเซียวที่กำลังถูกดึงไปข้างหน้ากลับหยุดนิ่งอยู่กับที่ ความแข็งแกร่งของเขาอาจอ่อนได้กว่าอีกฝ่ายเล็กน้อยเมื่อครั้งที่ยังเป็นนักรบสุดยอดการควบคุมขั้นต้นแต่เมื่อมาถึงขั้นกลางแล้วก็เรียกว่าเกินพอ แม้สมาชิกหลักของตระกูลจางจะสามารถท้าทายคู่ต่อสู้ที่มีระดับวรยุทธ์เหนือกว่าตัวเองได้แต่ก็ไม่ควรจะลืมเรื่องความบริสุทธิ์ของสายเลือดของเขาในตอนนี้ต่อให้ไม่ใช้การปลุกสายเลือดก็ยังคงเพิ่มพละกำลังของร่างกายได้ดังนั้นการเอาชนะคู่ต่อสู้ที่มีระดับวรยุทธ์สูงกว่าถึงสองขั้นจึงไม่ใช่เรื่องใหญ่ อะไรกันจางหลิงชิงแทบไม่เชื่อสายตาเขาพยายามเพิ่มแรงดึงให้มากขึ้นอีก แต่อีกฝ่ายก็ไม่ขยับเขยื้นแม้แต่น้อย ตอนนี้จางหลิงชิงรู้แล้วว่าตัวเองประเมินประสิทธิภาพของคู่ต่อสู้ต่ำไปสีหน้ายิ้มเยาะของเขาถูกแทนที่ด้วยความเคร่งเครียดเขาเปลี่ยนกรงเล็บให้กลายเป็นหมัดและพุ่งเข้าใส่เพื่อโจมตีอีกครั้ง ในส่วนลึกของหัวใจเขายังคงรู้สึกว่าการต่อสู้กับทายาทจากครอบครัวสาขานั้นเป็นเรื่องง่าย แต่หลังจากได้แลกเปลี่ยนกันสองกระบวนท่าแล้วก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องยอมรับว่าเขามีโอกาสแพ้ได้หากไม่เอาจริง และนั่นเป็นสิ่งที่เขารับไม่ได้โดยเด็ดขาด บึ้มมอมอ ขณะที่หมัดของเขาพุ่งออกไปพละกำลังที่เหมือนกับร่มก็ปรากฏขึ้นที่ปลายหมัดมันพุ่งแหวกอากาศออกไปจนเกิดเสียงหวีดหวิวแทบจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างพังทลายไปได้ นั่นคือเทคนิคการต่อสู้ระดับเซียนขั้นสูงหมัดแห่งความว่างเปล่า มันเป็นหมัดที่แปรเปลี่ยนพละกำลังของนักรบด้วยวิธีการพิเศษและปล่อยมันออกมาด้วยการระเบิดเพียงครั้งเดียวพละกำลังมหาศาลที่อยู่ในหมัดนั้นสามารถสร้างความว่างเปล่าให้เกิดขึ้นกลางอากาศได้ทำให้เป็นเทคนิคที่ยากจะรับมือ นั่นเป็นเทคนิคที่มีแต่สมาชิกหลักของตระกูลจางเท่านั้นที่สามารถฝึกฝนได้ทายาทของครอบครัวสาขาอย่างจางจิ้วเซี่ยวคงไม่เคยมีโอกาสเห็นมันมาก่อนมาดูกันเถอะว่าเขาจะรับมือกับของแบบนี้อย่างไร ทุกสายตาจับจ้องอยู่ที่จางจิ้วเซี่ยวอยากรู้ว่าชายหนุ่มคนนี้จะรับมือกับพละกำลังระดับนี้ไหวหรือไม่ ส่วนจางจิ้วเซี่ยวก็ไม่รับรู้ถึงเสียงเซ็งแซ่ที่อยู่รอบตัวตอนนี้เขาไม่กังวลหรือลำบากใจแม้แต่น้อยขนาดพละกำลังมหาศาลกำลังจะพุ่งเข้าใส่เขากลับหลับตาลงอย่างช้าๆด้วยการรับรู้จิตวิญญาณเขารู้สึกได้ว่าหมัดของอีกฝ่ายค่อยๆช้าลงไปเรื่อยราวกับชายชรากำลังฝึกระมวยจีน สิ่งนี้คือผลที่ได้จากการครอบครองสายเลือดบริสุทธิ์จางจิ้วเซี่ยวคิดขณะยิ้มด้วยความตื่นเต้น เขายังไม่ได้ปลุกสายเลือดขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบแต่ก็สามารถรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงขั้นพื้นฐานแล้ว การโจมตีของจางหลิงชิงอาจน่าประทับใจแต่สำหรับเขามันกลับกลายเป็นเหมือนภาพช้าที่ทำให้มองเห็นข้อบกพร่องต่างๆได้อย่างง่ายดาย ครั้งหนึ่งท่านอาจารย์เคยพูดไว้ว่าในการจะรับมือกับการโจมตีที่ทรงพลังนั้นสิ่งที่จะต้องทำก็คือพุ่งเข้าใส่ใจกลางของมันและจัดการทำลายมันเสียจางจิ้วเซี่ยวคิดขณะใช้นิ้วของเขาแทนดาบแล้วแต่เบาๆไปข้างหน้า ครืดดะดะดะ ยังไม่ทันที่นิ้วของจางจิ้วเซี่ยวจะถึงตัวจางหลิงชิงรอยร้าวก็ปรากฏขึ้นที่หมัดแห่งความว่างเปล่าของอีกฝ่ายและเหมือนกับแก้วอันบอบบางพละกำลังรูปร่มที่ครอบคลุมอยู่นั้นแตกสลายไปเป็นเสียงเสียงสีหน้าถือดีของจางหลิงชิงพลันเปลี่ยนเป็นความพรั่นพรึง ปัง จางหลิงชิงถูกกระแทกเข้าอย่างจังที่กลางอกเขาทรุดฮวบลงกับพื้นความเจ็บปวดแสนสาหัสแผ่ไปทั่วทุกตารางงอนิ้วของเส้นเลือดเลือดกองใหญ่กระอักออกจากปาก คัดคุณจางหลิงชิงจ้องหน้าชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าอย่างไม่อยากเชื่อ เขารู้ดีว่าหมัดแห่งความว่างเปล่าของเขาทรงพลังแค่ไหนในสถานการณ์ทั่วไปแม้แต่นักรบระดับเซียนขั้นเจ็ดพื้นที่ลวงตาขั้นต้นก็ยังไม่กล้ารับมือกับมันแต่ไม่เพียงคู่ต่อสู้ของเขาจะกล้ายังเอาชนะมันได้อย่างง่ายดายอีกด้วย เพียงเท่านี้ก็ชัดเจนแล้วว่าอีกฝ่ายอยู่ในระดับที่เหนือกว่าเขา นี่คือความแข็งแกร่งที่ทายาทจากครอบครัวสาขาควรจะมีหรือ มันไม่ถูกต้องเขาแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร คุณแพ้แล้ว แทนที่จะตอบคำถามของจางหลิงชิงจางจิ้วเซี่ยวยืนเอาสองมือไพล่หลังและมองเขาด้วยสีหน้าเรียบเฉย ขณะที่จางจิ้วซีหยวกกำลังยืนตระหง่านอยู่ตรงหน้าคู่ต่อสู้ของเขาที่ด้านล่างสังเวียนชายวัยกลางคนผู้หนึ่งกำลังตัวสั่นไม่หยุดด้วยความโกรธ เจ้างั่งขี้อวดควรจะจัดการการดวลครั้งนี้ให้เรียบร้อยเสียตั้งแต่กระบวนท่าแรกแต่กลับต้องเปลืองแรงและใช้ถึงสามกระบวนท่ามันเรื่องอะไรเราถึงรับศิษย์สายตรงที่ปัญญานิ่มแบบนี้นะ ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก ผมฝ่าต่านวอนยุทธตอนนี้ได้นี่ ขณะที่จางเซเวียนแทบกระอักเลือดเหล่าสมาชิกหลักที่อยู่ในสนามดวลต่างก็พากันอ้าปากค้างพูดอะไรไม่ออกแม้แต่คำเดียว จางจิ้วเซี่ยวเป็นเพียงทายาทของครอบครัวสาขาที่อ่อนได้กว่าพวกเขามากแต่ละคนจึงคิดว่าจางหลิงชิงคงจะเอาชนะอีกฝ่ายได้ในชั่วพริบตาใครจะไปคิดว่าหลังจากผ่านไปสามกระบวนท่าจางจิ้วเซี่ยววัดจะกลายเป็นผู้ที่ยืนคว้าชัยชนะอยู่บนสังเวียน ผู้อาวุโสเฟิงเฉินก็ไม่คาดคิดผลลัพธ์แบบนี้เช่นกันเขาอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะนึกได้ถึงบทบาทของตัวเองและรีบประกาศออกมาจางจิ้วเซี่ยวคือผู้ชนะ ตลอดชีวิตอันยาวนานของเขามีเพียงครั้งสองครั้งเท่านั้นที่เขาได้เห็นนักรบที่อ่อนด้อยกว่าสามารถเอาชนะผู้ที่แข็งแกร่งกว่าได้ด้วยการใช้นิ้วเพียงนิ้วเดียว แต่ก็นั่นแหละอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นในสังเวียนการดวลไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจที่นักรบซึ่งอ่อนแอกว่าจะเอาชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าได้ดังนั้นแม้เขาจะมองว่ามันเหลือเชื่อแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก นัดต่อไปจางหลิงกับจางฟองอหวิน หลังจากได้ชัยชนะจางจิ้วเซี่ยวก็ลงจากสังเวียนและทรุดตัวลงนั่งพัก เขานำหินวิเศษขั้นสูงสุดออกมาอีกครั้งและซึมซับพลังจิตวิญญาณที่อยู่ในนั้นเพื่อแปรเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพละกำลัง สิ่งที่เขาขาดแคลนมากที่สุดในตอนนี้คือเวลาจึงไม่อยากจะเสียไปแม้แต่เสี้ยววินาที ส่วนอีกด้านหนึ่งหลังจากถูกพยุงลงจากสังเวียนจางหลิงชิงก็พบว่าตัวเองถูกห้อมล้อมด้วยเพื่อนรุ่นเดียวกัน มันเกิดอะไรขึ้นชายหนุ่มร่างสูงคนหนึ่งตั้งคำถาม ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วมากและจางจิ้วเซี่ยวก็จัดการได้อยู่หมัดพวกเขาส่วนใหญ่จึงยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น หมอนั่นมีบางอย่างแปลกๆจางหลิงชิงส่ายหน้า พูดตามตรงแม้แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่เข้าใจว่าแพ้ได้อย่างไร ระดับวรยุทธ์ของเขาสูงกว่าเทคนิคการต่อสู้ที่เขาสำแดงออกมาก็เหนือชั้นกว่าอีกฝ่ายแต่ลงท้ายเขาก็ยังแพ้เขาไม่รู้จริงๆว่าควรจะทำความเข้าใจเรื่องนี้อย่างไร มีเสียงคำรามดังขึ้นแล้วชายหนุ่มร่างเพรียวคนหนึ่งก็ก้าวเข้ามาไม่น่าเชื่อว่าสมาชิกฝ่ายในอย่างคุณจะแพ้ให้กับพวกที่มาจากครอบครัวสาขาหลิงชิงคุณทำให้พวกเราผิดหวังมากนะถ้าผมเป็นคุณหลักก็ป่านนี้คงอับอายจนฆ่าตัวตายไปแล้ว จางเชียนอี้คุณพูดแบบนี้หมายความว่าอย่างไรจางหลิงชิงหน้าตึง ไม่มีอะไรหรอก ผมก็แค่อับอายกับการกระทำของคุณชายหนุ่มที่ชื่อจางเชียนอี้ตอบอย่างดูถูก คุณจางหลิงชิงกำหมัดแน่นด้วยความโกรธ จางเชียนอี้มาจากตระกูลสายเดียวกับเขาและทั้งคู่ก็มักมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เสมอถึงเขาจะโมโหสอหักแค่ไหนแต่ก็รู้ดีว่าไม่อาจตอบโต้อะไรได้หลังจากที่ตัวเองพ่ายแพ้ยับเยินมาขนาดนี้ จางหลิงชิงสูดหายใจลึก สองถึงสาม ครั้งก่อนจะตอบว่าถ้าผมจำไม่ผิดคุณจะเป็นคนต่อไปที่ต้องเผชิญหน้ากับหมอนั่นใช่ไหมผมหวังว่าคุณจะจำได้นะว่าพูดอะไรเอาไว้อย่าทำให้ตัวเองขายหน้าก็แล้วกัน ทำให้ตัวเองขายหน้าคุณล้อเล่นแล้วล่ะมีความเป็นไปได้สักนิดด้วยหรือที่ผมจะแพ้นักรบสุดยอดการควบคุมขั้นกลางจางเชียนอี้โบกมืออย่างวางมาดรังสีอันทรงพลังระเบิดออกจากร่างของเขา กึ่งพื้นที่ลวงตาจางหลิงชิงรีตาด้วยความอัศจรรย์ใจ เขาดวลกับอีกฝ่ายอยู่เสมอและระดับวรยุทธ์ของทั้งคู่ก็เท่ากันตลอดมาแล้วหมอนี่ฝ่าด่านวรยุทธ์ได้อย่างไรในช่วงเวลาเพียงข้ามคืน แม้จะเป็นความห่างกันเพียงขั้นเดียวระหว่างวรยุทธ์สุดยอดการควบคุมขั้นสูงสุดกับกึ่งพื้นที่ลวงตา แต่ในความเป็นจริงแล้วมันแตกต่างกันจนเรียกว่าเป็นคนละชั้น ใช่น่าสิสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับนักรบก็คือระดับวรยุทธ์เมื่อเผชิญหน้ากับความแข็งแกร่งที่แท้จริงต่อให้ทักษะและเทคนิคการต่อสู้ใดๆก็ไม่มีความหมายถ้าคุณมีวรยุทธ์ขั้นกึ่งพื้นที่ลวงตาหลักก็คุณคิดว่าหมอนั่นจะต้านทานหมัดแห่งความว่างเปล่าของคุณได้หรือจางเชียนอี้คำราม เอออาจางหลิงชิงตัวแข็งทื่อ JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง